สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ History World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะพูดกันถึงเรื่องราวของอเมริกากับผลงานที่อเมริกาเนี่ยทำกับรัสเซียนะครับ แล้วก็เรียกได้ว่าในตอนนี้เองอะสงครามรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันกำลังทำให้อเมริกาเนี่ยดูเหมือนจะเป็นผู้เสียประโยชน์มากกว่าคนอื่นๆเลยนะครับ เหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยต้องมองในหลายๆภาพแล้วเอามาประติดประต่อกันเยอะมากๆเลย ซึ่งเราจะพยายามสรุปกันให้ได้ง่ายที่สุดกันละกันนะครับ เรียกได้ว่าชื่อตอนตอนนี้คงจะเรียกได้ว่าแบบเป็นหมัดที่อเมริกาเนี่ยต่อยไป แต่หมัดเนี้ยย้อนมาโดนตัวเองกันละกันนะครับ มามามาเรามาเจาะเรื่องนี้กันดีกว่า ก่อนหน้านี้เองเนี่ยผมเคยได้พูดถึงเรื่องราวที่อเมริกาเนี่ยจะเพิ่มเงินถูกไหมในการที่จะไปสนับสนุนยูเครน ซึ่งรวมแล้วเนี่ยเงินทั้งหมดเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับถึง ห้าสิบ กว่า billion เลย หรือตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็เกือบเกือบสองล้านล้านบาทเลย ซึ่งไอ้เงินตรงนี้เองเนี่ยพอเอาเข้าจริงแล้วถ้าเรามาวิเคราะห์กันจริงๆเนี่ยคนที่ได้ประโยชน์เนี่ยไม่ใช่แค่ยูเครนหรอกแต่อเมริกาเองก็ได้ประโยชน์เหมือนกันเพราะว่าไอ้เงินที่เอามาซื้ออาวุธเนี่ยนะครับก็ซื้ออาวุธที่ผลิตในประเทศอเมริกาเองนั่นแหละก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจไปด้วยในเวลาเดียวกันเอางบจากกลาโหมเนี่ยเฮ้ยได้ทั้งภาพลักษณ์ของโลกถูกไหมแล้วก็ได้กระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศตัวเองด้วยแต่ทีนี้เองนะครับผมมีอีกหนึ่งหมัดสำคัญเลยนะครับที่อเมริกาเนี่ยซัดไปตั้งแต่เริ่มเลยถูกไหมนั่นก็คือการ sanction รัสเซียนั่นเองครับทีนี้เองเนี่ยนะครับผมในตอนแรกของการ sanction รัสเซียเราจะได้เห็นเลยว่าค่าเงินรัสเซียเนี่ยอ่อนหวบเลยถูกไหมนอกจากนั้นเนี่ยนะครับผมก็ยังไปบอกพรรคพวกอีกเฮ้ยพรรคพวกของเราเนี่ยมามามาแบนรัสเซียกันดีกว่าเราจะยอมแบบนี้ไม่ได้แน่นอนแหละครับมันเป็นสิ่งที่ยอมไม่ได้อยู่แล้วอเมริกาเองเนี่ยเป็นมหาอำนาจเบอร์หนึ่งของโลกถูกไหมเห็นใครแตกแถวออกมาเนี่ยก็ต้องจัดการก่อนเลยไม่อย่างนั้นถ้าคนนึงแตกแถวออกมาได้เนี่ยใครๆมันก็อยากจะแตกแถวออกมาตามกันทั้งนั้นแหละแต่มันไม่มีคนนำไงเดี๋ยวมีผู้นำเนี่ยเดี๋ยวมันมีคนตามเองทีนี้เองรัสเซียเปิดออกมาเลยถูกไหมก็โดน sanction โดนอะไรกันไปแต่ในตอนนี้เองเนี่ย sanction เริ่มที่จะไม่ได้ผลแล้วนะครับเพราะว่าหลายๆประเทศเองเนี่ยก็ไม่เอาแล้วโอ้ยขอซื้อก๊าซจากรัสเซียต่อดีกว่าทำไมกันทำไมเขาถึงไม่ยอม sanction ต่อประเทศพวกนั้นก็บอกสิครับอเมริกาเนี่ยบอกว่าเฮ้ย sanction รัสเซียไม่ต้องซื้อก๊าซรัสเซียแล้วเดี๋ยวอเมริกาหาทางส่งก๊าซมาให้แต่แน่นอนส่งก๊าซจากอเมริกามาเนี่ยแพงนะครับผมแพงกว่าต้องเยอะแล้วทีนี้เองประเทศที่เขาบอกว่าอเมริกางั้นมึงจะขายก๊าซให้กูเนี่ยก็ควรขายให้ราคาถูกหรือเปล่าจะได้ช่วยๆกันไงอันนี้อเมริกาก็ได้ประโยชน์ไงขายให้แพงด้วยตัวเองก็ขายก๊าซได้ได้ตังค์อีกแถมได้แบนรัสเซียอีกทีนี้เองเนี่ยหลายๆประเทศก็เริ่มจะไม่ยอมแล้วนะครับบอกว่าโอ้ยซื้อก๊าซแพงไม่ไหวนะเพราะเรื่องพวกนี้มันเป็นปากท้องของประเทศอะแล้วเวลาปากท้องของประเทศมีปัญหาเกิดอะไรเกิดการประท้วงเกิดความไม่มั่นคงในประเทศขึ้นถูกป่ะจะยิงกันฝั่งโน้นเนี่ยไม่เป็นไรประเทศตัวเองเอาให้อยู่รอดก่อนถ้าไม่มีพลังงานโอ้ยหน้าหนาวประเทศไม่มีไฟพอโอ้โหทุกอย่างลำบากหมดคนก็ประท้วงสิครับสุดท้ายเนี่ยนะครับผมประเทศเหล่านั้นในยุโรปเนี่ยก็มีหลายๆที่เลยนะที่สุดท้ายอ่ะก็ตัดสินใจกลับมาซื้อกับรัสเซียนั่นแหละครับก็เรียกได้ว่าก็เป็นแหกกฎถูกไหมที่นี้เองเนี่ยจุดที่สำคัญเลยเนี่ยนะครับผมก็คือเมื่อช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอเมริกาเองได้มีการประกาศขึ้นดอกเบี้ยนะครับซึ่งการประกาศขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยโอ้โห ตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยร่วงกันหมดนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าคริปโตเองเนี่ยก็ดิ่งเลยถูกไหมทุกอย่างเนี่ยดูจะแย่ไปหมดเลยเศรษฐกิจยิ่งพังอีกนะครับแต่สิ่งที่มันกลับกันเลยเนี่ยแบบหักปากกาเซียนเลยนะครับค่าเงินรัสเซียเนี่ยค่าเงินรูเบิลเนี่ยแข็งโป๊กเลยครับผมเรียกได้ว่าแข็งจัดๆนะครับคือรัสเซียเนี่ยเริ่มพิสูจน์ให้โลกได้เห็นแล้วว่าอาการบุกเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหเคลื่อนที่ได้มากแต่อย่างน้อยเนี่ยกูอยู่ได้นะครับผมคือตอนแรกอ่ะหลายๆคนก็จ้องมองอยู่เลยรัสเซียเนี่ยเป็นเหมือนกรณีศึกษาเลยว่าเฮ้ยก็ถ้าถูกตัดขาดแล้วเนี่ยมึงคงตายแน่ๆอยู่ไม่รอดหรอกแต่รัสเซียบอกว่ากูอยู่ได้นั่นแหละครับคือจุดที่พังที่สุดเลยมันคือจุดที่แย่ที่สุดเลยนั่นเองเพราะอะไรครับเพราะว่าถ้ารัสเซียอยู่ได้เนี่ยแปลว่าประเทศอื่นๆถ้ากูทำตามกูก็อยู่ได้เหมือนกันนี่ว่าใช่เลยครับแล้วทีนี้เองเนี่ยในตอนนี้ทั่วโลกเองก็มีการเทขายพันธบัตรรัฐบาลของอเมริกานะครับผมรวมไปถึงลดสัดส่วนของสกุลเงินดอลลาร์ลงแบบเรื่อยๆเลยถูกไหมซึ่งแน่นอนปัจจัยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีแค่เรื่องเดียวหรอกนะครับมันอาจจะมีการกระจายความเสี่ยงนะครับผมหรือว่าเฮ้ยจำเป็นต้องใช้ตังค์แล้วอะไม่งั้นเดี๋ยวตายแน่ๆเศรษฐกิจพังกันหมดเลยก็ต้องแบบเอาตังค์ในคลังเนี่ยมาช่วยก่อนถูกไหมก็เทขายกันออกมาซึ่งทีนี้เองอะเทขายแล้วการจะกลับไปซื้อใหม่เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากขึ้นแล้วเพราะว่าความไม่แน่นอนของเงินดอลลาร์เนี่ยมีเยอะขึ้นมากๆเลยนะครับไม่ว่าในช่วงโควิดเองจะมีการทำ คิว ซี เนี่ยการปริ้นเงินอะไรขึ้นมาอีกเต็มไปหมดเลยถูกไหมความเชื่อถือเนี่ยมันก็ลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วทีนี้เองอ่ะเมื่อเกิดการปรับเปลี่ยนของทรัพย์สินสัดส่วนอะไรต่างๆทั่วโลกเลยนะครับหลายๆประเทศทั่วโลกเลยเยอะมากๆอย่างญี่ปุ่นเองเนี่ยก็เทขายกันหนักเลยก็เรียกได้ว่าการจะกลับมาใหม่เนี่ยทำได้ยากแล้วจากอิทธิพลที่เคยสร้างไว้เวลาการสร้างเนี่ยมันสร้างมานานถูกไหมไม่ได้สร้างกันแป๊บเดียวเสร็จสร้างกันเป็นสิบปีแต่ตอนนี้มันเริ่มถึงขาลงแล้วคนเริ่มเทขายออกมาแล้วพอคนเริ่มเห็นแล้วโอ้โหโควิดอเมริกามึงปริ้นตังยับเลยแต่แบบว่ายังไงกูต้องใช้ดอลลาร์ไปก่อนก็เลยแบบยังไม่สามารถทำอะไรได้ถูกไหมยังแบบไม่สามารถทำให้ดอลลาร์เนี่ยมันสะเทือนได้แต่ตอนนี้มันค่อยๆเริ่มซึมแล้วครับซึมเทียนิดซึมเทียนิดแล้วหมัดเนี้ยเป็นหมัดที่เจ็บยิ่งกว่าสงครามอีกนะครับเพราะการที่เงินดอลลาร์เนี่ยเริ่มถูกลดสัดส่วนลงเรื่อยๆอ่ะแปลว่าอิทธิพลของอเมริกาเริ่มลดลงลดลงเรื่อยๆแล้วนั่นเองแต่ทีนี้เราก็บอกว่าเฮ้ยคือแบบ ทำไมดอลลาร์เนี่ยมันโดนแบบนี้แต่ทำไมมันยังแข็งอยู่ล่ะเงินไทยกับดอลลาร์ตอนนี้นี่โอ้โหไปไกลแล้วถูกไหมเลยครับผมเรียกได้ว่าจะสามสิบห้าอยู่แล้วนะครับคือแบบมันแพงมากจริงๆนะครับผม สามสิบสี่จุดแปดหนึ่ง อะตอนนี้โอ้ดอลลาร์แข็งจะตายห่าอยู่แล้วทำไมเลยครับก็เรียกได้ว่าตอนนี้เมื่อทรัพย์สินทุกอย่างอะมันถูกเทกันมาหมดถูกไหมโอ้ตลาดหุ้นก็ร่วงทุกอย่างพังเวลาพวกนี้พังเนี่ยเงินจะไหลเข้าดอลลาร์อยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าเทียบกับดอลลาร์กับเงินบาทอย่างเงี้ยแน่นอนดอลลาร์มันมีความน่าเชื่อถือกว่าอยู่แล้วนะครับคือแบบถ้าใครบอกเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวดอลลาร์พังเดี๋ยวดอลลาร์พังเนี่ยคือดอลลาร์จะพังเนี่ยมีโอกาสไม่มีนะครับผมแต่ยากนะครับคือถ้าดอลลาร์จะพังเนี่ยเงินบาทก็คงไม่เหลือไปตั้งนานแล้วเลยครับผมถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสิ่งที่มันเห็นได้ตอนนี้มันไม่ได้มองจากภาพเดียวแล้วมันเห็นได้มันต้องมองหลายๆภาพแล้วรวมกันแล้วเราจะเห็นเป็นเทรนด์ที่มันกำลังเกิดขึ้นอยู่ว่าในตอนนี้มหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกเนี่ยกำลังเผชิญกับปัญหาอันหนักหน่วงเลยการที่รัสเซียแตกแถวออกมาแล้วรัสเซียอยู่ได้ นั่นจะเป็นการชักจูงให้ประเทศอื่นๆเนี่ยรอตามอยู่นะครับแบบเฮ้ยมึงอยู่ได้งั้นกูเอาบ้างเดี๋ยวเราไปคบค้ากับรัสเซียกับจีนดีกว่าไม่ต้องพึ่งอเมริกาแล้วนั่นแหละโอ้โหพลังเนี่ยจะเริ่มลด balance of power จะเปลี่ยนอย่างรวดเร็วเลยนะครับเพราะว่าเงินอยู่ที่ไหนเนี่ยที่นั่นน่ะคือความเจริญถูกไหมเพราะฉะนั้นเองนะครับผมหมัดนี้เนี่ยการ sanction การที่อเมริกาเนี่ยนะครับผมบอกให้ทุกคนเนี่ยเฮ้ยไปแบนรัสเซียกันตอนนี้เนี่ยมันเริ่มจะกลับมาทำร้ายอเมริกาเองแล้วนะครับผมแล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยอเมริกาก็เริ่มจะสั่งไม่อยู่แล้วถูกไหมสั่งไม่เนี่ยเฮ้ยทุกคน sanction นะแต่มีหลาย ๆ ที่เริ่มไม่ฟังแล้วก็เริ่มเห็นแล้วล่ะว่าตอนนี้อเมริกากำลังอยู่ในภาวะที่เรียกได้ว่าวิกฤตเลยก็ได้นะครับวิกฤตทางอำนาจเลยนะก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าจะแก้เกมยังไงแต่อเมริกาเนี่ยคงจะมีหมัดเด็ดเนี่ยซ่อนอยู่ในนั้นอีกหลายหมัดเลยครับผมเพลงหมัดในการที่จะเอามาใช้ต่อกรกับสถานการณ์การเมืองโลกเนี่ยแต่แบบว่าตอนนี้ก็งัดออกมาเยอะมากๆแล้วหรือว่าอย่างการขึ้นดอกเบี้ยเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่ได้ช่วยอะไรต่อเศรษฐกิจมากเลยเศรษฐกิจเนี่ยก็เข้าใกล้จุดเต็มทีแล้วเนาะอาจจะเข้าสู่ recession หรืออะไรก็ว่าไปครับตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นเรื่องของเศรษฐศาสตร์ไปแล้วเนาะซึ่งผมเองก็ไม่ได้มีความรู้ตรงนั้นเยอะมากพอที่จะมาสอนทุกคนได้นะครับผมก็เรียกได้ว่าก็เอามาเล่ากันในแบบสิ่งที่ผมเข้าใจมาก็แล้วกันซึ่งแน่นอนมันอาจจะไม่ได้ถูกทั้งหมดนะครับผมถ้าท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยมีข้อมูลตรงไหนอยากจะมาเสริมหรือว่าอยากจะมาเล่าเพิ่มเติมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ History World ในวันนี้นะครับแล้วก็หวังว่าทุกคนจะได้ความรู้ไปลองมาดีเบตลองมาคุยกันก็เรียกได้ว่าอันเนี้ยเราคุยกันด้วยเหตุผลนะเราไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเราติ่งฝั่งนู้นฝั่งนี้คือเราพยายามจะมองสถานการณ์โดยรวมว่าโลกตอนนี้เป็นยังไงโดยที่เราไม่ได้ฝักฝ่ายใดไม่ได้แบบฝักใฝ่เฮ้ยเราต้องขวาเราต้องซ้ายนะครับผมคือเราแบบดูเป็นกลางๆเลยว่าตอนนี้ใครกำลังได้เปรียบใครกำลังเสียเปรียบในมุมไหนเพราะว่าในการสงครามหรือว่าในการเมืองโลกมันไม่ได้มีแค่มุมเดียวมันมีมุมหลายมุมมากๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่ะประชากรเองแนวโน้มในอนาคตจะเป็นยังไงเศรษฐกิจการพัฒนาอุตสาหกรรมอากาศนู่นนี่นั่นโอ้โหเต็มไปหมดนะครับผมก็เรียกได้ว่ายังไงก็ฝากคลิปนี้เอาไว้หวังว่ามันจะเป็นความรู้เพิ่มเติมหรือว่าเป็นสิ่งที่ชวนให้ทุกคนเนี่ยฉุกคิดอะไรขึ้นมาได้ยังไงในวันนี้กระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้ากับรายการ History World นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ